สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง party indy นะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดกับข้าวแลงอีกคือเก่าล่ะครับ เฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าก็ได้เฮ็ด เพราะบ่มีคนเฮ็ด มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดต้มตีนไก่ครับ เรามาเตรียมอุปกรณ์เตรียมวัตถุดิบก่อน เดี๋ยวเราสิพาไปเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวเราสิถ่ายให้เบิ่งครับ มาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยครับ มีคะนอ มะเขือเทศ พริก ข่า แต่ว่าบ่มีข่าอ่อนนะครับ เป็นข่าแก่ แล้วก็ตะไคร้ครับ วัตถุดิบสำหรับต้มไก่ก็สิมีแบบประมาณนี้ครับ ขาดบ่ได้เลยพระเอกของเรา ตีนไก่ครับ ตัดเล็บแล้ว เอา นี่ครับ ตีนบักใหญ่ๆเลย แล้วเราเบิ่งเบิ่งวิธีต้มครับ ครับเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยครับ ขั้นตอนแรกอะเปิดแก๊สก่อนครับ ขั้นตอนที่สองก็ใส่เกลือครับ นี่ครับ ใส่เกลือพอประมาณ กะเอาเด้อครับ ตัวที่สาม ใส่คะนอเลยครับ ใส่คะนอลงไปเลย ปลาใส่สองก้อนนะครับ ใส่คะนอลงไป น้ำบ่เดือด น้ำบ่เดือดก็ได้นะครับ ใส่ ใส่ของที่เราเตรียมไว้เลย ใส่ไปเลย สำหรับปลาเฮ็ดจั่งซี้นะครับ แต่ว่าสำหรับผู้อื่นบ่รู้ว่าถ้าน้ำเดือดบ่ ก็คนเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ฮึ ขั้นตอนต่อไปก็รอให้น้ำเดือดครับ ครับก็ระหว่างรอให้น้ำเดือดครับ มากินบักต้องท่าครับ มากินบักต้องท่า รู้สึกอยากบักส้มจั่งใดบุครับ กินบักส้มท่าน้ำเด้อครับ ให้น้ำเดือดก่อนเราจั่งเอาไก่ลง นี่เราเอาเครื่องลงหมดแล้ว เหลือแต่ท่าไก่ ท่าพระเอกของเรื่อง ระหว่างรอครับ เพื่อการเสียเวลา กินท่า โอ้ย เข้าลึกโพดบ่นี่ เออ พี่ครับหน่วยบักต้อง เห็นบ่ อืม ไผมาเปิดเพลงวะ อืมครับได้กินแล้ว เฮ้ย พี่ครับ กินผู้เดียวบ่เป็นหยังครับ นัวฝีมือเจ้าของก็บ่เป็นหยัง พี่ครับ หืม หวานครับ บักต้องหวาน สมจักหน่อย อืม สมจักหน่อยครับ แต่ก็แซ่บอยู่สำหรับที่ว่าเป็นบักต้องหวาน อืม หรืออยากกินบักส้มก็บ่รู้ครับ แต่มันหวานอีหลี หวานคัก คันกินบักต้องอะ แต่กี้บ่กินนี่ค่ะแล้วสิมันส้ม กินแต่ใน มื้อนี้อันนี้หวานอีหลี อืม แล้วสิกินได้สองหน่วยพู้นนั่นนี่ หม้อ เบิ่งหม้อเดือดไป พอดีกินหมดหม้อเดือดพอดี เอาจบ ตอนใหญ่ หาตอนใหญ่หน่อย ก็มีสับตอนใหญ่ อืม อันนี้อยากกินในนะครับ ในถ้ากินที่หลัง ของอร่อยต้องไว้ที่หลัง ครับ ครับ มึงอืม เดี๋ยวไปเบิ่งหม้อก่อน หม้อสิเดือดแล้วครับกินต่อ ให้เดือดใกล้สิเดือดแล้ว แซ่บ อิหยังมาขายล่ะ มุมนี้ฟานออกว่าหลายจม กินข้างใน แซ่บ จังหวะ เบิ่งว่าอิหยังมาขายครับ โตเกียวโตเกียวอ้าวโรตีโอ้ยสิอ้วน เริ่มต้มละ หรือว่าอยากหรือไงบุครับอยากอิ่ม โคตรออกแล้ว กินได้ดีกว่า อืมในมัน ได้หวานหวาน แบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวหม้อเดือดแล้วเดี๋ยวสิไปเอาไก่ลงครับ ครับตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เราก็มาเอา พระเอกของเราลง ลงหม้อเลย โอ้โห นี่ ถ้าให้มันน้ำเดือดอีกก่อนครับถ้าให้มันสุก เราจั่งมาปรุงใหม่ หันคนตอนนี้มันสิคาวครับ เอาลงหม้อแล้วเราก็รอต่อไป ครับเราระหว่างรอไก่สุกนะครับเราก็มาหั่นผักขาครับ หั่นผักตามที่เราอยากให้มันยาวมันสั้นเลยครับ สำหรับป้าก็นิ้วหนึ่ง หั่นไว้ถาใส่หม้อครับยามไก่สุก ให้มันสีสันน่ารับประทาน เสร็จแล้วครับ บ่เห็นไหม เดี๋ยวถาไก่สุกเด้อครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน หลังจากไก่สิเปื่อยแล้ว เฮาก็หัวแต่คิดพ้อว่ามันขาดบักส้มนะครับนี่ใส่บักขาม ใส่ลงไปเลย ป้าลืมใส่บักขามครับว่าอยู่มันขาดอีหยังขาดอีหยัง เฮียไก่สุกแล้ว ครับตอนนี้ไก่ก็สุกแล้วนะครับเฮามาปรุงกันเลยครับ ขั้นแรกก็ใส่ผงชูรสครับ ใส่หลายบ่วะ ใส่ผงชูรสจัก นี่ครับสองช้อน พอ ต่อไปก็รสดีครับ รสดีก็ใส่พอกาเอาเลยครับมันบ่แซ่บก็จั่งมาปรุงใหม่ รสดีลงไปแล้ว ผงชูรส รสดี คนครับ แล้วก็ชิมดูครับว่ามันอร่อยหรือยัง แซ่บครับ ขาดเค็มไปจักหน่อย กลมกล่อมเลยบัดนี้ครับ คนครับบัดนี้ คนแล้วชิมอีกครั้งครับ เอากลับมาถือ อืม เยี่ยมเลยครับ แซ่บแล้ว หลังจากที่เราปรุงเสร็จนะครับ ก็ผักใส่ โอเค คน เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตากันนะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับ มาเบิ่งหน้าตากันครับ เฮ้ยครับ ต้มตีนไก่ ตักครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะสวีวรอายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ มาจากนนทบุรีนะคะ ปัจจุบันก็อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้แหละค่ะ อยู่ด้วยกัน สี่ คนพ่อแม่ลูกนะคะ ก็จะมีสามีดิฉัน แล้วก็ลูกชายกับลูกสาวค่ะ ปัจจุบันดิฉันก็รับข้าราชการครูนะคะ ส่วนสามีก็ขี่วินมอเตอร์ไซค์ค่ะ นอกจากนั้นก็ทำอาชีพเสริม เวลาเปิดเทอมก็รับส่งเด็กนักเรียน
นี่ครับ
ส่งเอกสารให้กับบริษัทด้วยค่ะ จุดเริ่มต้นของการเป็นครูนะคะ
นี่ครับ
จะจบสามสิบปีแล้วปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่เราเสียในปีเดียวกัน
เสร็จแล้ว ดิวตีนไก่
ก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องหาเงินสาม้
โอ
ค่ะ ก็ต้อง
ครับ
หยุดเพราะว่ามันบางทีคน
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ Party Indy นะครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ